สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Heal Lami Channel ค่ะ Channel การพยากรณ์ด้วยโหราศาสตร์ตะวันตกกับอาจารย์มิมี่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีกุม หรือว่าผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ คุณถือเป็นชาวลัคนาราศีกุมตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ประจำเดือนเมษายนค่ะ ก่อนอื่นอาจารย์ก็ต้องขออภัยนะที่หายไปสองเดือนนะคะ ก็คือไม่ได้ทำคลิปเดือนกุมภากับเดือนมีนาคม ซึ่งเป็นช่วงเวลาสำคัญของชาวลัคนาราศีกุมด้วยล่ะ เพราะว่าเป็นช่วงวันเกิดนะคะ แต่อาจารย์ป่วยนะคะ ด้วยภาวะระบบทางเดินหายใจแล้วก็การใช้เสียงแหละ อาจารย์ก็เลยไม่ได้ทำคลิปเพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆในช่วงนั้นนะ แล้วก็อยากรักษาตัวเองให้หายก่อน ตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะ ทีนี้มาดูกันค่ะในเดือนเมษายนนะคะ เดือนแห่งสงกรานต์นะคะ ต้อนรับสงกรานต์ต้อนรับปีใหม่ไทยดูซิว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมจะเป็นยังไงบ้างในเดือนเมษายนนะอาจารย์ก็เปิดไพ่มาให้แล้วนะคะ ก็คือได้ไพ่ห้าเหรียญ หกดาบนะคะ The King of Cups สี่เหรียญ The Queen of Pentacles Hunted by Your Ex Unrequited Love แล้วก็ The Devil นะคะ ส่วนในเรื่องของกราฟดวงชะตานั้น Astrology Chart นะคะ ดวงดาวส่วนใหญ่ก็ไปกระจุกตัวอยู่ทางเรือนที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เลยนะ ก็คือดาวราศีกุมก็อย่างที่บอกแหละ ราศีกุมก็คือดาวพฤหัสเพิ่งจะย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนชะตาของคุณนะคะ ในปีที่แล้วปีนี้เขาย้ายมาอยู่ราศีมีนละ ปีที่แล้วคุณเป็นราศีที่โชคดีที่สุดใน สิบสอง ราศีนะ แต่ปีนี้คุณก็ยังโชคดีอยู่โดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะ ดาวพฤหัสเนี่ยยังคงอยู่ในเรือนที่สองราศีมีนคือเรือนการเงินของคุณ เพราะฉะนั้นคุณโชคดีมากๆอยู่แล้วเรื่องการเงินมีความเป็นไปได้ ทีนี้หลายคนบอกอาจารย์ว่าอาจารย์คะหนูอ่ะก็ไม่เห็นจะมีรายได้เงินอะไรเพิ่มขึ้นมาเลย ถ้าคุณทำงานประจำอย่างเดียว คุณทำงานง่ายเดียว คุณจะเอามาจากไหนล่ะ มากสุดก็ได้แค่โบนัส ได้แค่อะไรที่มันเป็นเงินเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย แต่ถ้าคุณมีธุรกิจตัวเองสิ คุณทำงานของตัวเอง คุณมีของ คุณมีช่องทางที่มันไม่ ไม่ติดเพดานทางการเงินด้วยสิ มันย่อมส่งผลที่ดีทางการเงินของคุณแน่ๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับเราจะทำแล้วก็วางรากฐานของพื้นดวงเรายังไงด้วยล่ะดาวศุกร์เขาจะเข้ามาในเรือนราศีการเงินของคุณนะคะ ในวันที่ห้า เมษายนนี้ ทั้งศุกร์พลังงานของดาวการเงินในเรือนการเงิน ดาวพฤหัสก็อยู่ในเรือนการเงินอีก โอ้โห สุดๆ ดีมาก อาจารย์ถือว่าเดือนเมษายนเนี่ย ชาวลัคนาราศีกุม มีความปังที่สุดทางด้านการเงินเลยเนาะเป็นราศีที่มีความปังที่สุดทางด้านของการเงินแล้วนะ คุณจะมีการปรับปรุงด้านการเงินใหม่ๆนะคะ มีหนำซ้ำดาวพฤหัสกับดาวเนปจูนยังกุมกันอีกนะ มันส่งผลให้ได้รับความช่วยเหลือด้านการเงินนะ อยากจะร้องขอใดๆประสบผลสำเร็จแน่นอนล่ะนะ แล้วดาวพฤหัสดวงนี้เซ็กไทรกับพลูโตอีก Money Power ช่วงเวลาของสร้างของการสร้างความมั่นคงนะคะ จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน นี่คือเรื่องการเงิน ตัดภาพมาที่ไพ่สิ คุณดูสิ คุณได้ไพ่ห้าเหรียญนะคะ สี่เหรียญแล้วก็ The Queen of Pentacles ไพ่ห้าเหรียญบ่งบอกถึงลักษณะภาวะทางการเงินที่มีปัญหา หลายๆคนอาจจะยังไม่กระเตื้องถึงขีดสุด เนื่องจากการที่เป็นภาระหรือมีคนเข้ามาเป็นภาระทางการเงินเรา คุณยิ่งต้องระวังนะ อย่าให้ใครยืมเงินง่ายๆ อย่าให้เงินเงินออกจากกระเป๋าเราแล้วเราต้องเป็นนั่งกังวลนั่งเป็นห่วงอยู่ตลอดนะคะ คือถ้าจะช่วยเหลืออาจารย์ว่ามันมีหลายวิธีอ่ะ มันไม่จำเป็นที่จะต้องให้ยืมเงินไปแล้วเราเองรู้สึกไม่สบายใจหรือเป็นปัญหาความสัมพันธ์ในอนาคต คุณต้องระวัง คนเข้ามาเป็นภาระทางการเงินคุณนะ สี่เหรียญ หลายๆคนอาจจะต้องมานั่งมองเรื่องของการจัดระเบียบทางการเงินนะ จากที่ไม่เคยเก็บสลิปต้องมาทำแล้วนะคะ หรือไม่มาบันทึกการเงินที่สำคัญมากๆ คือดูแลว่าเราใช้จ่ายยังไงกินเท่าไหร่ คือทำให้เป็นระเบียบอะเพราะว่าชาวราศีกุมเป็นคนที่สังคมค่อนข้างสังคม มีการท่องเที่ยว มีการใช้จ่ายอิสระเสรีเกินไป จักรวาลกำลังบอกคุณด้วยไพ่สี่เหรียญว่าต้องกลับเข้ามาดูแลเรื่องนี้แล้วนะคะ ดูแลทางการเงินแล้วล่ะ อืมแต่ไพ่ The Queen of Pentacles คือไพ่การเงินที่มากบ่งบอกถึงความมั่นคงที่อาจารย์พูดว่า Money Power เมื่อกี้ใช่เลยนะ ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องของการงานล่ะ เดี๋ยวนะอาจารย์ลบตรงนี้ก่อนนะคะ พลังจะหมดแล้ว เอ่ออัดคลิปราศีกุมเป็นคลิปที่สิบเอ็ดนะคะ พลังอาจารย์ก็เริ่มจะล่อยหลอเดี๋ยวอาจารย์ต้องสลับเอ่ออัดคลิปตามราศีใหม่ แต่ว่าก็เป็นของราศีเมษเริ่มต้นถูกต้องอยู่แล้วเนาะถูกไหมเพราะเมษเป็นวันเกิดเขาไงเดือนเมษายนเนาะ อาจารย์คือพลังก่อนนิดนึงนะคะ ทีนี้อ้าวในเรื่องของการงานนะคะ ดูซิเรื่องของการงานเนี่ยงานที่เป็นงานเกี่ยวกับการสื่อสารจะให้ผลดีที่ดีมากๆกับคุณมากๆ เพราะว่า ดาวยูเรนัสยูเรนัสกับดาวเสาร์ทำมุมถึงกันในเรือนที่หนึ่งของคุณ ดาวอังคารอ้อเมื่อกี้อาจารย์ลืมพูดการเงินอีกอันนึงนะ ดาวอังคารจะเข้าสู่เรือนการเงินของคุณด้วยตอนช่วงกลางเดือน มันส่งผลให้คุณมีพลังงานมี passion ในการอยากจะหาเงิน ในการจะจัดการทางการเงิน อันนี้คือดีมากๆนะคะ ด้านการงาน งานที่เป็นลักษณะการสื่อสารได้ผลดีนะคะ เนื่องจากว่างานการสื่อสาร งานพ่อค้าแม่ค้าที่ซื้อมาขายไปก็ได้ผลดีเนาะ หรืองานที่ต้องติดต่อเจรจาสื่อสาร เนื่องจากมันเกิดนิวมูนพระจันทร์เริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่นะวันที่หนึ่งเมษาเกิดขึ้นในเรือนราศีเมษเรือนที่สาม นิวมูนคือการเริ่มต้นการทำให้คุณได้เริ่มต้นงานที่คุณเกี่ยวข้องใหม่ๆ แล้วดาวพุธดาวแห่งการสื่อสารก็ย้ายเข้าสู่ในเรือนที่สี่ราศีพฤษภ ดาวพุธย้ายเข้าสู่เรือนที่สี่บ่งบอกในลักษณะของความซีเรียสจริงจัง ยิ่งถ้าคุณทำงานที่ต้องใช้การสื่อสารเป็นสื่ออะไรอย่างเงี้ยฮะ สื่อสาธารณะอะไรอย่างเงี้ย จะส่งผลที่ดีกับคุณมากๆ ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ล่ะ การงานก็จะไม่ได้มีอะไรมากนะ เพราะไม่ได้เด่นชัดนะ เรื่องความรักความสัมพันธ์ดาวศุกร์ย้ายเข้าในเรือนที่สอง สิ่งแรกที่คุณจะมีเลยก็คือ self-worth การตระหนักคุณค่าในตัวเอง การมองคุณค่า การเห็นคุณค่าในตัวเอง หลายคนเคย drop ตัวเองลงไป ยอมทำงานได้เงินน้อยแต่งานหนัก ยอมอยู่กับคนที่ไม่รัก ยอมรักคนที่ไม่รักเรา เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่คุณจะเห็นคุณค่าตัวเองคุณชัดมากขึ้นในเดือนเมษายนนะคะ ประกอบกับ New Moon และ Full Moon ที่เกิดขึ้นคุณจะตาสว่างมากยิ่งขึ้นนะ คนที่เป็นคนโสดนะคะ อาจารย์มองว่าอาจจะไม่ใช่เวลาของการที่คุณจะเจอคู่นะ ไม่ใช่เวลาที่คุณจะเจอคู่ แต่เป็นเวลาที่ คุณจะให้คุณค่ากับตัวเอง เมื่อไหร่ที่คุณให้คุณค่ากับตัวเอง มันก็จะสามารถทำให้คุณดึงดูดคนที่พร้อมจะดูแลคุณเข้ามาหาคุณได้ แต่ก็จะมีคนจำพวกหนึ่งนะคะ ซึ่ง ดวงเขาด้วยพื้นดวงเขาต้องมีคู่ในช่วงเดือนนี้อาจจะมีดาวศุกร์อยู่เรือนที่สอง หรือดาวพฤหัสอยู่เรือนที่สองอยู่แล้วนะคะ หรือดาวจันทร์อยู่เรือนสองบ่งบอกถึงการดึงดูดคู่ทางการเงินเข้าหาตัวเอง อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงแต่ละคนด้วยนะ แต่ส่วนมากอาจารย์เปิดได้ Hunted by your ex คนที่เพิ่งเลิกเพิ่งจบความสัมพันธ์ไปอ่ะ ระวังแฟนเก่าคุณตามล่านะ แฟนเก่าคุณยังตามล่าคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นต้องมีความ ระมัดระวังในเรื่องการดีลกับแฟนเก่านิดนึง คุณค่าในตัวเองจะสอดคล้องกับไพ่ใบนี้มากๆเลย The Devil ไพ่ Devil หมายถึงการที่คุณไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง ไพ่ของซาตาน การที่คุณยอมอะไรง่ายๆ บางคนสามารถจะมีเซ็กกับคนที่เพิ่งเจอได้ภายแค่หนึ่งวัน โดยที่คุณน่ะก็เข้าใจว่าการมีเซ็กส์ทำให้คุณน่ะรั้งใจเขาไว้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ คุณจะกลับมาเห็นและตระหนักคุณค่าตัวเองเงี้ยมากยิ่งขึ้นเนาะ มิวายมิวางนะหลายคนไปเจอกับ unrequited love หมายถึงรักที่ไม่สมหวัง ความสัมพันธ์ความรักที่เป็นไปไม่ได้ คือรักเขาข้างเดียวอะเอาง่ายๆเนาะ เพราะฉะนั้นความรักของชาวลัคนาราศีกุมปีในเดือนเมษายนอาจารย์มองว่าเอายกมันไว้ก่อน อย่าไปใส่ใจอะไรมากนะคะ รักตัวเองให้มากดีที่สุดนะคะ แล้วก็รอรอนะคะ อีก สองสาม เดือน เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกสี่เดือนอะ อีก สี่ห้า เดือนคุณจะได้เจอกับความรักที่ดีล่ะนะ เกณฑ์ดวงชะตานะคะ รอก่อน รอก่อน ช่วงนี้นะ เป็นช่วงทางการเงิน กอบโกยทางการเงินก่อนนะคะ อ้าว ต่อไปในเรื่องของครอบครัวล่ะ เกิด New Moon นะคะ ในเรือนที่สามก็เกี่ยวข้องกับพี่น้อง ลูกพี่ลูกน้องนะ เพื่อนบ้าน รุ่นน้อง หรือคนที่เป็นลักษณะของหัวหน้างานก็จะมีความสัมพันธ์กับลูกน้องที่ดีมากยิ่งขึ้นเนาะ ในครอบครัวอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางระยะสั้นๆ เกิดขึ้นกันได้นะคะ หรือตัวของคุณเองกับพี่น้อง ลูกพี่ลูกน้องมีการกลับมาสานสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากยิ่งขึ้น ด้านสุขภาพไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ฟูลมูนจะเกิดขึ้นในเรือนที่เก้า พระจันทร์เต็มดวงในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน เกิดฟูลมูนในเรือนที่เก้า ก็จะไปเกี่ยวข้องกับหลายๆคนเนี่ย อาจจะอยู่ๆปุ๊บอะไรก็ตามที่เรากำลังจะศึกษาเพิ่มเติมแต่ไม่ได้ทำ คุณจะได้ทำสิ่งนั้นเพิ่มขึ้นมานะคะ โดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับการต่างประเทศ การศึกษาทางไกล เรื่องของการศึกษาด้านกฎหมาย ปรัชญาศาสนา กระทั่งเรื่องโหราศาสตร์ คุณก็สามารถทำได้เช่นกัน เพราะว่าเนปจูน เพราะว่ายูเรนัสคือตัวคุณ คุณคือโหราศาสตร์อยู่แล้ว คือตัวเลขอยู่แล้วนะคะ บางคนได้เกิดการเรียกว่าไปเจอในเรื่องของโชคลาภฉับพลันก็ได้นะ เพราะเรือนที่เก้ามันเกี่ยวข้องกับโชคลาภด้วยอ่ะ อืม โชคทางการเงินน่ะ ดาวศุกร์เข้าแสดงว่าคุณก็เป็นราศีหนึ่งที่สามารถมีโชคทางการเงินได้เช่นกันในเดือนเมษายนนะ ก็ดูดีๆแล้วกันนะคะ ระมัดระวัง ในเรื่องอื่นไม่มีอะไรเป็นที่เน้นหนักละ เพราะชาวราศีกุมดวงค่อนข้างจะดีอยู่แล้วนะ แต่ด้วยการที่ดาวโคจรยังไม่ส่งผลอะไรกับคุณมากสักเท่าไหร่นักในช่วงต้นปี เอาละค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะ ฝากติดตาม Channel TikTok ของอาจารย์นะ เพจ Facebook ใครมีคำถามอะไร อยากจะถามอะไร หรือแนะนำอะไรเกี่ยวกับโหราศาสตร์นะคะ พิมพ์ด้านล่างไว้เลยนะ อาจารย์เป็นคนใจกว้าง เปิดรับได้หมดแหละ คนมาด่าอาจารย์ อาจารย์ก็รับได้ ที่อาจารย์ไม่ทำอะไรให้เขา อาจารย์งงมากเลยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็มาคุยกันได้ ติดต่อดูดวงส่วนตัวก็ทักใน ไลน์ Official นะคะ ทักแอดมินนะคะ สอบถามเรื่องของคิวว่างได้เลยนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ